ก็พับได้ครับ ดึงนะฮะแล้วก็ ปล่อยลงไปเนี่ยเห็นไหมพับง่ายมากนะครับ ดึง แล้วก็ปล่อยลงไป นี่พับง่ายๆเลยสำหรับตัว สวัสดีครับผมตั้มอีซูซุเมโทรนะครับอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ Isuzu MU-X นะครับสีขาวมุกนะครับ จอดอยู่ข้างหลังนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นในการแต่งนะครับแต่งไม่เยอะแต่ว่าสวยลงตัวมาชมกันเลยครับนี่สำหรับคันนี้นะครับผมจะบอกให้ว่าคันนี้ เป็นเครื่อง 1,900 นะครับเป็น MU-X 1.9 ELEGANT นะครับสีขาวมุกราคา 1,391,000 บาทราคารวมขาวมุกแล้วนะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะฮะจะมองว่าเฮ้ยคันนี้เป็นล้อลายใหม่ล้อ 20 นะครับ เป็นตัว The Phantom ตัวเป็นตัวล่าสุดเป็นคอลเลกชันหรือเปล่านะจริงๆไม่ใช่นะครับคันนี้มีการอัปเกรดล้อเดิมมันล้อ 18 นิ้วนะครับ นี่เราอัปเกรดไซส์มาเป็นล้อ 20 นะครับแต่อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจจะต้องสั่ง pre-order ล่วงหน้านิดนึงนะครับเพิ่มเงินจากเดิมไม่เยอะนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับมันดูลงตัวมากๆด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับนี่เลย นี่มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า4จุดข้างหลัง4จุดนะครับคันนี้จะยังไม่ได้ใส่ระบบ ADAS เข้าไปนะสำหรับตัว ELEGANT นะครับแต่ว่าภายในนะครับภายในเนี่ยนะครับลงตัวนะครับมาดูกันนะ ถ้าเป็น 1.9 ELEGANT นะครับเบาะจะได้เป็นเบาะหนัง Coolmax นะครับสีน้ำตาลเข้มนะครับเรียกว่าน้ำตาลเข้มแล้วกันนะฮะแล้วก็จอจะเป็นจอ DVD 9 นิ้วนะครับนี่ นะ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮนะครับมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็มี cruise control นะครับอันนี้จะเป็นปูพรม 6D เข้าไปให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ จะใส่พรม 6D นะครับดำได้ดำนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เห็นไหม มี fast charge นะครับ ปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับนี่ เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับชาร์จแบตจะเร็วมากหรือจะเสียบช่อง USB จะมีให้2จุดนะครับนี่เบาะ โทนน้ำตาลนะครับคือข้างในอ่ะเหมือนตัวท็อปเลยสำหรับ ELEGANT อ่ะมาดูข้างหลังครับมาดูข้างหลังก่อน ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น ประตูไฟฟ้านะครับ Smart Tailgate with Step Sensor นะนี่ แล้วก็ แป๊บนึงนะครับโอเค นี่ เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะครับเพราะว่าจะมีลูกค้าบางท่านนะครับไปลองรถค่ายอื่นแล้วนะครับพับเบาะหลังไม่ได้พับยากนะครับ MU-X นะครับพับยากไหมพับไม่ยากครับนี่จะมีที่ดึงนะครับใครก็พับได้ครับดึงนะฮะแล้วก็ ปล่อยลงไปเนี่ยเห็นไหมพับง่ายมากนะครับดึง แล้วก็ปล่อยลงไป นี่พับง่ายๆเลยสำหรับตัวนี้พอพับเสร็จปุ๊บมันก็จะเรียบนะครับพับเสร็จปุ๊บมันก็จะเรียบนะ ฮะเห็นไหม เดี๋ยวผมพับตรงตอนกลางให้ดูนะครับ เวลาที่เราต้องการใช้พื้นที่ในการขนของเนี่ยฮะเนี่ยมันจะพับเก็บแบบนี้เลยครับพับง่ายมากๆนะผู้หญิงก็พับได้นะครับ นี่ เห็นไหม พอพับเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับต้องบอกเลยว่าพับง่ายพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารเยอะมากๆนะครับ เห็นไหม ไม่ยากเลยนะครับ นี่ ปิดก็ปิดได้เลย นี่ ง่ายๆครับ ส่วนด้านท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายเป็น LED นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย4จุดนะครับแล้วก็จะ built-in กล้องมองหลังบริเวณนี่ใต้ทะเบียนตรงนี้จะมีนะครับไอเหนือทะเบียนนะครับ มาให้ นี่ นะ ลองดูครับลองดูมิติด้านหลังดูนะครับ ถ้ามองแบบนี้ผมว่าหล่อมากๆครับคือเข้ากันเลยคือไม่ต้องทำเยอะครับอัปเกรดล้อได้เลยนะครับก็คือคันนี้รับอัปเกรดล้อจากล้อ18เป็นล้อ20นิ้วนะครับเห็นไหม ก็ใส่ล้อตัวนี้จะเป็นล้อตัวใหม่ของ MU-X Phantom นะครับตัวล่าสุดขอบ20นิ้วนะครับเพิ่มเงินไม่เยอะนะตัวนี้แต่ถ้าลูกค้าสนใจ ต้องสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนนะเพราะว่าของมันจะค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแต่งให้กับลูกค้าที่เน้นสายเดิมนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,391,000 บาทนะรวมสีขาวมุกแล้วนะครับ นี่ Elegant จะได้ rack หลังคามานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะเลยลูกค้าที่ต้องการใช้รถนะครับถ้ารุ่นนี้นะครับบวกลบรอรถประมาณ 1-2 เดือนนะครับแล้วแต่ว่า จะ ช้าหรือเร็วนะครับก็ดูสีที่ลูกค้าจองนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแต่งนะสรุปไปง่ายคันนี้ เปลี่ยนล้อสวยเลยนะครับจบเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแต่งฝากไว้ด้วยกับเพจ Isuzu Metro Online นะครับอย่าลืมติดต่อผมที่เบอร์ 086-982-8372 นะสำหรับผมต้อม Isuzu Metro Online ครับสวัสดีครับ